สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหงานะคะ บทที่ ยี่สิบสี่ อดีตราชาปีศาจกับการเตรียมงานโรงเรียน part หนึ่งซิลฟี่มหันตภัยเดินได้ แม้แต่ตัวเธอเองก็ดูจะสำนึกกับเรื่องในคราวนี้ ตั้งแต่คาบที่สองเป็นต้นมา เธอจึงได้เข้าเรียนอย่างสงบเสงี่ยม แต่สายตาที่คอยจับจ้องอาร์มิเทียร์ยังคงทิ่มแทงไม่เปลี่ยน อย่างไรก็ตามชีวิตในรั้วโรงเรียนที่มีตัวอันตรายอยู่ด้วยนี้ก็ดำเนินมาจนถึงตอนพักเที่ยงได้อย่างปลอดภัยหลังจากเข้าเวลาพักผู้หญิงคนหนึ่งก็เข้ามาในห้องเรียนทันที สตรีผู้นั้นสวมชุดพิธีการสีดำสนิทและแว่นตา รู้สึกจะเป็นเลขาของผู้อำนวยการสินะ อาร์ตคุง คุณอีลีน่าผู้อำนวยการเรียกค่ะ กรุณามาด้วยกันหน่อย ไม่มีเหตุผลให้ปฏิเสธ พวกอาร์มิเทียร์จึงตามเธอไป จนถึงห้องผู้อำนวยการ ด้านในห้องที่ตกแต่งอย่างหรูหรานั้น มีโอลิเวียทำหน้าทำมึน โอ้ ทั้งสองคนมาแล้วสินะ ขอโทษทีนะ พักเที่ยงแท้ๆเชียว และชายชราท่าทางใจดีอยู่ เขาคือเขาโกที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะไม่เป็นไร ไม่ต้องใส่ใจหรอกครับ แล้วไม่ทราบว่าคราวนี้มีธุระอะไร อืม เข้าเรื่องเลยแล้วกัน อีกหนึ่งเดือนให้หลัง โรงเรียนเรากำลังจะมีงานโรงเรียน เรื่องนี้เจ้าเองก็น่าจะรู้สินะ ครับ แน่นอน น่าสนุกจังเนอะ งานโรงเรียน อิลีน่าจังยิ้มแย้มพลางพูดออกมาอย่างร่าเริง ทำให้โกพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม อืมอืมสำหรับนักเรียนอย่างพวกเจ้าแล้ว ก็เป็นเหมือนเทศกาลนั่นแหละ แต่ถึงอย่างนั้น งานโรงเรียนเองก็มีวัตถุประสงค์ทางการศึกษาเหมือนกันหนา เกินมาแบบนั้นแล้ว โกก็กระแอมนางอาแฮมแล้วว่าต่อ ในงานโรงเรียน พวกนักเรียนทุกชั้นปีจะต้องออกร้านกัน ซึ่งต้องทำตั้งแต่การเตรียมงาน ไปจนถึงจัดหาวัตถุดิบเอ่ย เรียกลูกค้าเอ่ย สิ่งที่จำเป็นทั้งหมดก็ต้องทำด้วยกำลังของตนเอง เพราะห้ามใช้อำนาจของตระกูลเด็ดขาด จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยพลังของตัวนักเรียนเอง ประสบการณ์เช่นนั้น ถือเป็นคุณสมบัติล้ำค่า ที่จะช่วยให้ตัดสินใจเลือกอาชีพได้ในอนาคต ไม่มีข้อคัดค้าน เป็นวิธีคิดที่ถูกต้องแล้ว แต่ว่า แต่นอกจากเรื่องนั้นแล้ว ก็ยังมีจุดประสงค์อื่นอีกหลายอย่างอะนะ ก็ยิ้มเฟื่อนเหมือนเด็กที่ถูกจับได้ว่าเกเร ขณะเกาศีรษะ ถ้าจะให้พูดกันตามตรง ก็มีคนคิดว่าสำหรับโรงเรียนเวทมนต์แล้ว งานโรงเรียนก็เป็นตัวทำเงินที่ดีอยู่เยอะทีเดียว ถึงจะเหมาะกับการศึกษามาก แต่มันก็แค่ข้ออ้างบังหน้า เป็นที่รู้จักกันดีว่าจะโรงเรียนไหนๆ ก็จัดงานโรงเรียนเพื่อหาเงินทั้งนั้น แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนี่ครับ ถึงโรงเรียนของเราจะเป็นโรงเรียนรัฐ และได้รับเงินหมุนจากประเทศ แต่โรงเรียนอื่นไม่มี ได้ยินมาว่าเพราะแบบนั้นก็เลยบริหารกันด้วยความฝืดเคืองด้วย อืม แต่ว่าทางเราเองก็ไม่ต่างกันหรอก เพราะโรงเรียนเราต่างจากโรงเรียนอื่น มีสาขาให้เรียนเยอะ เพื่อการนั้นแล้วจำเป็นต้องใช้ค่าอุปกรณ์ ยิ่งกว่านั้น เมื่อวันก่อนโรงเรียนเราก็เพิ่งจะเสียอาจารย์ชั้นนำคนหนึ่งไปด้วย อาจารย์ชั้นนำที่ว่าคงหมายถึงคุณหนูเจสสิก้าสินะ บุตรสาวคนโตของตระกูลดยุค อัจฉริยะสาวที่ได้เป็นอาจารย์ด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี แต่ทั้งที่เป็นอย่างนั้น ในคดีฝีมือเผ่ามารเมื่อวันก่อน ทำให้ต้องสูญเสียบุคลากรที่ว่าไปตลอดกาล ครอบครัวของเธอเป็นอย่างไรบ้างครับวุ่นวายเชียวละคงโกลาหลไม่น้อยแน่ เพราะคุณหนูเจสสิก้าถูกมอบหมายให้เป็นผู้สืบทอดคนต่อไป แต่ จู่ๆต้องมาเสียไปนี่นะพออาร์มิเทอร์อยู่ในตำแหน่งที่จะว่าไม่เกี่ยวข้องก็พูดได้ไม่เต็มปากเลยอยากจะทำอะไรให้บ้างอยู่หรอกนะแต่คงจะยากเอาเถอะวางเรื่องนั้นไว้ก่อนเพื่อถมช่องว่างที่คุณหนูเจสสิก้าหายไปโรงเรียนเราเองก็อยากจะทำเงินจากงานโรงเรียนให้ได้มากๆต้องขอโทษที่ลากมาพัวพันกับเรื่องสกปรกของผู้ใหญ่แต่อยากให้เจ้าสองคนช่วยหน่อยนี่คือเรื่องที่จะคุยกันสินะครับแล้วผู้อำนวยการวางแผนไว้ว่าอย่างไรบ้างครับอืมปีนี้เตรียมอีเวนต์ดึงดูดคนเอาไว้สองอย่างอย่างแรกคืองานประลองราชาดาบอันนี้จะเป็นงานประลองประจำทุกปีแต่จะไม่บังคับให้เข้าร่วมหรอกนะงานออกหน้าแบบนี้อาร์ตคุงไม่ชอบใช่ไหมผมซาบซึ้งอย่างยิ่งที่ท่านเข้าใจครับผมไม่ได้มีพลังนี้ไว้เพื่ออวดอ้างแก่ผู้คนแต่มีไว้เพื่อปกป้องใครบางคนเท่านั้นครับไม่ได้โกหกนะนี่คือใจจริงแต่ก็มีอีกเหตุผลที่ไม่อยากลงเพราะไม่อยากให้พี่สาวของอาร์มิเทียร์ที่เอาแต่จ้องเขม็งมาทางนี้ตั้งแต่เมื่อครู่สงสัยเอาด้วยนั่นแหละส่วนอีเวนท์ที่สองปีนี้จะจัดการแสดงละครน่ะแสดงละครหรือครับเป็นความคิดที่ดีนะครับระยะนี้ละครก็เป็นที่นิยมของประชาชนด้วยอาจจะขึ้นอยู่กับตัวนักแสดงแต่ก็น่าจะดึงดูดผู้ชมได้ดีเลยสมเป็นอาร์ตคุงรู้จักกระแสนิยมในสมัยนี้ด้วยสินะก็อย่างที่ว่ามาอยากจะขอให้ห้องของพวกเจ้าจัดแสดงละครหน่อยอาร์ตคุงแล้วก็อิลิน่าคุงด้วยตอนนี้ชื่อเสียงของพวกเจ้าเลื่องลือไปจากเรื่องคราวก่อนหากเจ้าสองคนขึ้นแสดงแล้วก็คงไม่มีอะไรช่วยโฆษณาได้ดีไปกว่านี้แล้วอืมคุณอิลิน่าว่าอย่างไรบ้างครับฉันอยากลองดูเพิ่งจะเคยได้แสดงละครครั้งแรกแล้วก็ปลื้มพวกนักแสดงหญิงมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วด้วยเพราะงั้นแค่คิดว่าจะได้ขึ้นไปยืนบนเวทีก็ตื่นเต้นขึ้นมาแล้วอีลีน่าจังเป็นนักแสดงหญิงหรือแค่นึกภาพตามก็เคลิ้มแล้วระดับอีลีน่าจังเชียวนะไม่นานคงดังไปทั่วโลกแน่ลูกสาวของอาร์มิเทียร์นี่เก่งเกินไปจนลำบากเลยแฮะเข้าใจแล้วครับถ้าเช่นนั้นอาร์มิเทียร์ผู้นี้แม้จะด้อยประสบการณ์แต่ก็จะให้ความร่วมมือกับท่านเขาด้วยครับแค่แสดงละครเองถึงจะเด่นในเรื่องนี้ไปก็ไม่ถูกโอลิเวียสงสัยไม่ถูกประชาชนหวาดกลัวจนต้องอยู่โดดเดี่ยวด้วยยิ่งถ้าคิดว่าอยู่ในตำแหน่งที่เด่นหน่อยจะหาเพื่อนได้ง่ายกว่าแล้วแล้วก็เรื่องในคราวนี้ถือเป็นประโยชน์กับอาร์มิเทียร์อืมเรื่องบทละครให้พวกเจ้าเลือกตามใจชอบได้เลยโฮโฮแบบนี้ชักจะตื่นเต้นกับงานโรงเรียนเสร็จแล้วสิโกลูบหนวดพลางหัวเราะอย่างอารมณ์ดีแต่ว่าขณะเดียวกันโอลิเวียกลับถอนหายใจนั่นสินะน่าสนุกดีถ้าไม่มีเรื่องวุ่นวายนะนะเรื่องวุ่นวายเหรอครับเออโกเปลี่ยนมาคุยเรื่องนั้นได้แล้วมั้งเห็นด้วยครับท่านโอลิเวียโกพยักหน้าอย่างจริงจังแล้วเปิดลิ้นชักโต๊ะทำงานและหยิบกระดาษหนังแผ่นหนึ่งออกมาทั้งสองคนช่วยดูนี่หน่อยได้ไหมพวกอาร์มิเทอร์ทำตามที่เขาพูดโดยเข้าไปใกล้โต๊ะแล้วอ่านเนื้อความเนื้อหาที่เขียนอยู่บนนั้นสรุปได้ว่าถ้าไม่ล้มเลิกงานโรงเรียนแล้วก็เจอดีแน่หรือก็คือจดหมายขู่นั่นเองอันที่จริงก็มีของแบบนี้ส่งมาทุกปีถ้าเป็นของทั่วไปคงไม่เอามาให้พวกเจ้าดูหรอกใช่ถ้าเป็นของทั่วไปนะนะโกเอามือเท้าคางทำหน้าราอย่างที่เขาพูดสารฉบับนี้ไม่ธรรมดากระดาษหนังนี้ทำมาจากหนังมนุษย์และยังมีอักขระพิเศษที่สลักเอาไว้ตอนท้ายของข้อความจากข้อมูลตรงนี้คนที่ส่งมาก็คือรานกุลเหรอครับคนที่ส่งจดหมายขู่ฉบับนี้มา รานกุลก็คือชื่อเรียกขององค์กรชั่วร้ายที่ก่อตั้งขึ้นโดยเผ่ามารซึ่งนับถือเทพมารเป็นนายพวกมันเคลื่อนไหวอย่างลับๆโดยวางแผนจะคืนชีพให้เทพมารที่ถูกอาร์มิเทอร์ในชาติก่อนผนึกและปราบไปแล้วขึ้นมาอีกครั้งและเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะลงมืออย่างอุกอาจในเมืองหลวงไปความทรงจำตอนนั้นคงจะย้อนกลับคืนมาอิลีน่าถึงได้ขบริมฝีปากด้วยความกังวลดูจากเรื่องคราวก่อนเป้าหมายคงเป็นฉันสินะคะเป็นไปได้สูงมากถ้าคำนึงถึงเป้าหมายของพวกมันนะนะพวกมันที่คิดจะคืนชีพเทพมารต้องการเครื่องสังเวยเพื่อทำพิธีคืนชีพและนั่นก็คืออิลีน่าเธอเป็นราชวงศ์ที่แท้จริงของประเทศนี้เป็นทายาทของเทพมารวิญญาณเธอจึงใกล้เคียงกับเทพมารและเหมาะสมกับการเป็นเครื่องสังเวยที่สุดเพราะเหตุนั้นรานกุลจึงหมายตาร่างกายของอิลีน่าแต่ว่าไม่เข้าใจเหตุผลที่พวกเขาจะมายุ่งกับงานโรงเรียนเลยครับในเมื่อยืนยันได้แล้วว่าเป้าหมายคือคุณอิลีน่าการลักพาตัวไปกับจดหมายขู่ในครั้งนี้จะมองอย่างไรสองสิ่งนี้ก็ไม่เกี่ยวโยงกันเลยอืมทั้งข้าและท่านโอลิเวียเองก็กำลังปวดหัวกับจุดนี้เหมือนกันอ่านความคิดของพวกมันตอนนี้ไม่ออกในเมื่อเป็นแบบนี้ก็อาจจะเกิดเรื่องเลวร้ายกว่าที่คาดเพื่อเป็นกำลังรบฉุกเฉินเลยตัดสินใจให้ซิลฟี่มาเข้าเรียนด้วยนี่แหละอย่างนี้นี่เองคิดแบบนั้นกันสินะถึงยายนั่นจะเป็นคนน่ารำคาญในหลายๆความหมายแต่ก็มีพลังเหลือแหล่เธอคงจะอาศัยอยู่ในที่ที่มีอนุเวทเข้มข้นมาเป็นเวลานานถึงได้แทบไม่อ่อนแอลงจากการลดลงของอนุเวทเลยดังนั้นความสามารถในการต่อสู้ของซิลฟี่ในยุคนี้จึงจัดว่าหายากระดับโลกซิลฟี่คนนั้นกลายเป็นผู้มีฝีมือระดับโลกหรือโลกนี้จบสิ้นแล้วนอกจากเรื่องพลังแล้วสมัยก่อนยายนั่นก็เป็นคนที่เคยสู้กับเผ่ามารมากับพวกฉันสามารถเชื่อใจได้มากกว่าคนอื่นอีลีน่ากระพริบตาปิบๆให้กับการประเมินของโอลิเวียอ่ะเออท่านโอลิเวียยายนั่นคือผู้กล้ากัมปนาทจริงๆหรอใช่แล้วเข้าใจนะว่าเชื่อยากเพราะในตำนานเล่าขานซะยิ่งใหญ่เลยนี่นาสำหรับพวกแกที่รู้จักแค่เรื่องเล่าเพ้อฝันแล้วก็คงช็อกกันน่าดูละสิแต่มันก็เป็นความจริงยอมรับซะเถอะอีลีน่าทำหน้าเอือมเข้าใจเข้าใจดีเลยความรู้สึกนั้นยังไงก็ตามยายนั่นอาจจะเป็นตัวปัญหาก็จริงแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรพอซื่อบื้อสุดๆก็เลยมักจะทำอะไรผิดๆแต่เนื้อแท้แล้วก็เป็นเด็กดีพอลองนึกย้อนดูดีๆก็ได้ยายนั่นช่วยไว้หลายอย่างคราวนี้เองก็น่าจะเหมือนกันฉันเชื่อแบบนั้นหายากนะหายากมากๆเลยที่โอลิเวียจะพูดถึงซิลฟี่ในแง่ดีแต่ระหว่างนั้นเองหาแน่จริงพูดอีกทีสิยะเสียงตะโกนของคนบ้าก็สะเทือนแก้วหูของพวกอาร์มิเทอร์อย่างรุนแรงเป็นบ้าเสียงของยายนั่นที่ดังลั่นไปทั่วโรงเรียนทำให้สีหน้าของโอลิเวียเหมือนกำลังกลืนยาขมขอโทษช่วยลืมที่พูดเมื่อกี้ไปทีฉันมันโง่เองเข้าใจเข้าใจดีเลยโอลิเวียความรู้สึกของเธอเข้าใจดีเลยล่ะขอไปดูได้ไหมครับอ่ะ อืม เอาสิ พอได้รับอนุญาต พวกอาร์มิเทอร์ก็ออกจากห้อง แล้วตามหาเจ้าของเสียง วิ่งขึ้นบันไดไป แล้วก็เจอ จะว่าอย่างไรดี เจอเข้ากับสถานการณ์ยุ่งยากเข้าจนได้ ซิลฟี่ยืนกอดอกเป็นยักษ์ปักหลัน อยู่กับเด็กผู้ชายตัวล่ำบึกที่ท่าทางไม่น่าใช่คนดี และตรงหน้าก็มีกลุ่มนักเรียนขุนนางล้มก้นจำเบ้าอยู่ จะมองอย่างไรซิลฟี่ก็เป็นตัวร้ายชัดๆ เดี๋ยวสิ ซิลฟี่ นี่มันเรื่องอะไรกัน เสียงดุของอิลีน่าจังทำเอาซิลฟี่สะดุ้งเฮือก พอเธอหันมาทางนี้ก็ทำหน้าเหมือนลูกหมากำลังหวาดกลัว หะพี่อิลีน่าค่ะ คือว่า นี่พะพวกมันเป็นฝ่ายผิดนะ อีลีน่าที่ได้เลื่อนขั้นเป็นพี่จำพวกเข้าไปหาซิลฟี่ แล้วพูดด้วยหน้าตาขึงขังว่า อธิบายมานะ ถ้าทำร้ายคนอื่นโดยไม่มีเหตุผลอีกแล้วก็ ฉันไม่ปราณีแน่ มะไม่ได้ไม่มีเหตุผลนะจะเจ้าพวกนี้มันดูถูกนักเรียนห้องเราบอกว่าเป็นแค่สามัญชนอย่ามาทำได้ใจไปเพราะงั้นฉันเลยปิดขึ้นมาห้องเราอย่างนี้นี่เองพอดูดีๆแล้วหนุ่มล่ำที่ซิลฟี่พามาด้วยก็เป็นเพื่อนนักเรียนที่ห้องจริงๆพวกเขาออกมาเผชิญหน้ากับอีลีน่าเพื่อปกป้องซิลฟี่ยกโทษให้เถอะครับลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ซิลฟี่อัดพวกมันเพื่อพวกเราต่างหากพวกผู้ชายพากันช่วยพูดด้วยสำนวนที่เข้ากับหน้าตาเถื่อนๆของตัวเองจากนั้นพวกเขาก็หันไปจ้องพวกนักเรียนขุนนางพอเจอสายตานั้นเข้าไปพวกนั้นก็สะดุ้งแต่ก็กลับมาใช้สายตามองเหยียดคนแล้วเอ่ยว่าเฮ้อดูถูกพูดเรื่องอะไรกันพวกผมก็แค่พูดความจริงเท่านั้นเองนี่ไก่แค่สามัญชนไม่มีทางเทียบชั้นขุนนางอย่างพวกผมได้อยู่แล้วคนที่จะได้รับรางวัลผลงานดีเด่นในงานโรงเรียนคราวนี้ก็คือห้อง เอ ของพวกเราเหล่าขุนนางห้องของพวกเธอที่มีสามัญชนเยอะน่ะถ้าไม่ติดหรอกผลงานดีเด่นเดาจากที่พูดแล้วคงเป็นรางวัลที่มอบให้ห้องที่ทำรายได้ในงานโรงเรียนได้สูงที่สุดสินะเดิมทีขุนนางอย่างพวกผมกับสามัญชนมันก็คนละระดับกันอยู่แล้วพวกเราเป็นชนชั้นสูงที่สืบสายเลือดจากกองทัพที่ท่านราชาปีศาจบัญชาการกับกันสายเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวพวกเธอน่ะมันไร้ค่าจะบอกว่าในยุคนี้สามัญชนอย่างพวกเธอมีค่าต่ำกว่าปศุสัตว์ก็ไม่ผิดพูดไม่ทันจบใบหน้าของขุนนางที่พูดจาอย่างเผ็ดร้อนก็บิดเบี้ยวและกระเด็นออกไปถูกเตะกระเด็นนั่นเองและคนที่ลงมือก็คืออย่ามาพูดบ้าๆนะจะใครล่ะอิลีน่าจังของอาร์มิเทอร์นั่นเองดูเหมือนการกระทำนั้นจะเหนือค่าสำหรับทุกคนพวกนักเรียนขุนนางก็ว่าไปอย่างแต่กระทั่งพวกซิลฟี่เองก็ยังมองอิลีน่าด้วยความอึ้งเพื่อนของอาร์มิเทอร์กลายเป็นจุดสนใจของที่แห่งนั้นกอดอกพร้อมทำหน้าโกรธเหมือนเพลิงกันเธอชี้หน้านักเรียนที่ถูกเตะกระเด็นจนเลือดกำเดาไหลและกำลังลุกขึ้นมาคนนั้นจะมนุษย์คนไหนก็มีเลือดในร่างกายเหมือนเหมือนกันหมดนั่นแหละทั้งเลือดของฉันของนายแล้วก็พวกสามัญชนทุกคนก็เลือดสีแดงเหมือนเหมือนกันเอาเรื่องแบบนี้มาใช้เหยียดกันมันไร้สาระที่สุดเลยอะตรงจุดนี้ก็เหมือนลิเดียนะเธอที่มาจากระดับสามัญชนเหมือนอาร์มิเทอร์เรียกร้องความเสมอภาคอยู่เสมอและมักเถียงกับพวกขุนนางที่ชอบแบ่งแยกหลังจากตัวเองได้ตำแหน่งสูงขึ้นแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนซึ่งอาร์มิเทอร์ก็ชอบตรงจุดนั้นของยายนั่นแหละฮะพี่อีลีน่าซิลฟี่เองก็คงจะเห็นภาพเธอซ้อนกับลิเดียเหมือนกันกับอาร์มิเทอร์ดวงตากลมคู่นั้นคลอไปด้วยน้ำตาแห่งความประทับใจและอีลีน่าจังของอาร์มิเทอร์ก็ยังคงชี้หน้าพวกนักเรียนขุนนางห้อง เอ รางวัลผลงานดีเด่นนั่นพวกฉันจะรับไปเองไม่มีทางแพ้พวกนายเด็ดขาดและประกาศสงครามออกไปทำให้พวกนักเรียนขุนนางแสดงความไม่พอใจโดยเฉพาะเด็กหนุ่มที่น่าจะเป็นหัวหน้าของพวกเขาซึ่งมองอีลีน่าอย่างกับจะฆ่าแกงกันกล้าต่อว่าทายาทตระกูลเขาอย่างผมขนาดนี้เลยนะไก่แค่ลูกสาวตระกูลบารอนเขาชี้หน้าอีลีน่าและประกาศว่ามาตัดสินกันขอท้าประลองกับเธอแต่ก็ไม่ใช่ศึกเวทมนต์ป่าเถื่อนหรอกนะไหนๆก็มีงานโรงเรียนทั้งทีใครออกร้านแล้วหาเงินได้มากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะแล้วกันถ้าเธอชนะผมจะกราบขอโทษก็ได้กลับกันถ้าพวกผมชนะแล้วก็ฉันจะแก้ผ้าวิ่งรอบสนามร้อยรอบแล้วก็จะลาออกจากโรงเรียนด้วยเฮ้อพูดแล้วนะจำเอาไว้ล่ะนางขุนนางชั้นล่างและแล้วก็โดนลูกเตะของอีเลน่าจังจนกระเด็นไปอีกรอบพวกที่ถูกลากมาเหี่ยวพากันหิ้วปีกเขาที่สลบพอลูกเตะนัดที่สองนี้ออกไป ฮะพี่ลีน่าฉันประทับใจมากจะติดตามไปตลอดชีวิตเลยถึงการทำร้ายคนอื่นจะไม่ดีแต่คนแบบนั้นเป็นข้อยกเว้นคราวหลังก็เล่นให้เต็มที่ไปเลยฉันอนุญาตเอออนุญาตไม่ได้สิอิลีน่าจังขืนทำแบบนั้นแล้วก็เข้าใจแล้วพวกที่แบ่งแยกกีดกันคนอื่นในสังคมจะปราบไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียวเลยโอ้ยจากนี้คงได้มีเรื่องยุ่งยากเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆแงอาร์มิเทอร์ถอนหายใจด้วยความปลงตกทันใดนั้นอิลีน่าจังก็หันมาทางนี้ขอโทษนะอาร์ตฉันดันตัดสินใจเอาเองคนเดียวและขอโทษที่ลากเข้าไปพัวพันด้วยอาร์มิเทอร์ยิ้มตอบอิลีน่าที่ก้มหน้ารู้สึกผิดพลางตอบว่าพูดอะไรกันครับพวกเราสองกายใจเดียวกันนี่ครับความคิดของคุณก็คือความคิดของผมเหมือนกันครับคุณอิลีน่าอ่ะอาร์ตอันที่จริงผมก็นึกเคืองขึ้นมากับคำพูดของพวกเขาเหมือนกันจากนี้ไปมาร่วมมือกันสั่งสอนพวกเขากันเถอะนะครับอืมรักอาร์ตที่สุดเลยอิลีน่าจังผุดรอยยิ้มเหมือนดอกไม้บานแล้วโผล่เข้ามากอดน่ารักจริงๆเลยนายพูดจาดีใช้ได้นี่นาถ้าเป็นราชาปีศาจแล้วก็เวลาแบบนี้คงพูดจาโหดร้ายว่าไม่สนใจเจ้าพวกสามัญชนหรอกหรือไม่ก็ตายตายไปซะให้หมดได้ก็ดีไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเถอะนี่แกเห็นข้าเป็นคนแบบนั้นหรอกหรือขอเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อนายสักนิดหน่อยแล้วกันคำพูดที่ประมาณว่ายอมรับอาร์มิเทอร์แล้วกับรอยยิ้มนั่นถ้ามองจากสายตาคนนอกก็คงจะดูน่าหลงใหลอยู่หรอกแต่ไม่รู้ทำไมพอเยนี่เป็นคนทำแล้วถึงได้หงุดหงิดเหลือเกินเอาเถอะอย่างไรก็แล้วแต่มาทำให้พวกเขานึกเสียใจที่มาหาเรื่องพวกเรากันเถอะครับและก็ขอจบตอนที่ ยี่สิบเจ็ด เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ